สวัสดีครับน้องๆม สาม ที่รักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาดูกัน เป็นอีกหนึ่งข้อครับที่ไม่ได้เห็นมานานพอสมควร นะครับแผนการเรียนที่เป็นห้อง gifted ห้องวิทย์คณิตมีโอกาสเอาไปออกได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นข้อสอบเตรียมอุดมแล้วนะครับ ข้อนี้ก็คือก่อนพี่ชัดเกิดอีก มาลองดูครับว่าข้อนี้เขามีหลักการทำยังไงเขาบอกว่า เดือนพฤษภาคมปีนี้นะครับวันวิสาขบูชานะครับตรงกับวันที่สามสิบ แต่ปีหน้าตรงกับวันที่หนึ่งส่วนด้วย รากที่สองของ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ยกกำลังสองบวกหนึ่งลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า อยากทราบว่านะครับ ถ้านักเรียนคำนวณออกมาแล้วเนี่ย จะตรงกับวันที่เท่าไหร่ ยากไหม ข้อนี้ก็มีความรู้แค่ละ เรื่องของ square root แล้วก็การจัดรูปนิดหน่อยให้มันทำไมขึ้น ง่ายขึ้น พร้อมไหมลูก ถ้าใครคิดว่าทำได้นะครับ stop วิดีโอแล้วทำเลย ข้อนี้อย่าให้เกินสองนาทีเอา มาลองเลยครับเพราะฉะนั้นจากโจทย์นะจากโจทย์ โอเค ตรงนี้จะกลายเป็นหนึ่งนะครับส่วนด้วย อะไรลูก ศูนย์จุดเจ็ดห้า มองให้มันง่ายกว่านี้ได้ไหมใครชอบทศนิยมก็ทำไปเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า พี่ชัดก็จะมองเป็น รากที่สองนะครับของอะไรลูกสามส่วนสี่ ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วบวกกับหนึ่ง แล้วก็อะไรอีก ลบกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็คือลบกับสามส่วนสี่ ตามทันไหมก็แปลงทศนิยม เป็นเศษส่วน เราไปหาดูนะเจ็ดสิบห้าส่วนร้อยก็ได้สามส่วนสี่นะครับ ก็จะเท่ากับ อะไรลูก หนึ่งส่วนด้วย กระจายเข้าไปเลยครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นเก้าส่วนอะไร เก้าส่วนสิบหก อ่า เก้าส่วนสิบหกบวกหนึ่งเดี๋ยวมองไม่ออกอ่ะเขียนไหม เก้าส่วนสิบหกบวกหนึ่งลบสามส่วนสี่นะครับ ต่อไป เก้าส่วนสิบหก ทำเป็นจำนวนคละเลยได้เท่าไหร่ จำนวนคละหรือเศษเกินก็ได้นะครับสิบหก หนึ่ง สิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้าเพราะนั้นก็จะได้ square root อะไรลูก ยี่สิบห้าส่วนสิบหก นะครับลบ สามส่วนสี่ว้าวสวยเลย ยี่สิบห้าถอด root มาเท่าไหร่ ได้ห้าไหม สิบหกถอด root มาได้อะไรได้สี่ จบแล้วครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถอด square root ได้ ห้าส่วนสี่ลบสามส่วนสี่ ก็เท่ากับอะไรเอ่ยหนึ่งส่วนด้วย เอ่อห้าลบสามเหลือสองลูก สองส่วนสี่ นะครับ โอ้โห สองส่วนสี่ตัดทอนเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสองไหม เพราะนั้นหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งส่วนสอง ตีลังกาขึ้นไปเลยครับจบ เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ของเราคืออะไรลูก ตรงกับวันที่อะไร ตรงกับวันที่ วันที่สองครับ ง่ายไหม ตามทันไหมตรงกับช้อยข้ออะไรช้อยข้อที่หนึ่ง เอา ฝากกันไว้นะครับสำหรับน้องๆที่ จะสอบนะ ไม่ไม่เกี่ยวแผนการเรียนเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปมองว่าเอ๊ะโรงเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดม มาลองฝึกทำกันดูครับใครทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ตั้งใจดู ดูเสร็จแล้ว stop วิดีโอแล้วลองทำใหม่แล้วลองกลับมาดูครับถ้าเกิดเรายังทำไม่ได้อีก ดูไปเรื่อยๆครับ เอาโอเคนะครับยังไงก็ใครที่ดูผ่านช่องทางของ Facebook นะครับกดแชร์ไปได้เลยนะครับฉันจะแปะเฉลยไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แปะลิงก์ YouTube เอาไว้ด้วยเพราะนั้นใครที่ดูผ่านช่องทาง YouTube อยู่แล้วนะครับที่เป็นเพื่อนติดตามกัน แชร์ไปครับแชร์ไปให้เพื่อนๆดู กดกระดิ่งด้วยนะใครที่เพิ่งมาใหม่กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาพี่ชัดอัปเดตข้อสอบอะไรมันจะได้แจ้งเตือนไปที่พวกหนู เอาสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เหลือแค่ไม่กี่วันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ